10 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไบรอันจอห์นเดวิสันเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นายสกอตเคลลี่ฉางคู่สมรสเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ที่บ้านเลขที่ 81 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายวิรุณ พันนเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานนพฤทธิ์สุขนอนกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุหน่วยปฏิบัติการร่วมในจังหวัดยะลาและส่วนที่กำลังร่วมบังคับใช้กฎหมายเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 123 บ้านบาตูบือละหมู่ที่ 2 ตำบลสะเออำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาขณะเข้าปิดล้อมตรวจค้นได้เกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 อย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานนพฤทธิ์อย่างหาที่สุดมิได้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เป็นวงกว้างในขณะนี้ทำให้มีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นและพบภาวะปอดอักเสบเป็นจำนวนมากจึงจำเป็นต้องได้รับการตรวจภาพรังสีปอดอย่างทันท่วงทีเพื่อคัดแยกผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาพยาบาลเร็วขึ้นลดระยะเวลาในการรักษาพยาบาลและลดอัตราการเสียชีวิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล Portable X-ray Digital FDR Nano พร้อมระบบ AI เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลสนามทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดจำนวน 19 แห่ง โดยวันนี้มีพิธีรับมอบเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลพระราชทานรวม 3 แห่งได้แก่ที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์จังหวัดปทุมธานีมีรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นประธานรับมอบ โดยโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เปิดดำเนินการเพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในระลอกที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2564 จนถึงปัจจุบัน มีผู้ป่วยส่งต่อมาจากโรงพยาบาลต่างๆเป็นผู้ป่วยสะสมกว่า 1,000 คนโดยมีผู้ป่วยส่งกลับสะสมกว่า 740 คนและยังคงรักษาที่โรงพยาบาลสนามกว่า 280 คน พร้อมกันนี้ยังมีพิธีรับมอบเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลพระราชทานที่โรงพยาบาลสนามราชพิพัฒน์สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร มีนายแพทย์ชัยยศเด่นอริยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นประธานรับมอบและโรงพยาบาลสนามจังหวัดขอนแก่นแห่งที่2ภายในพุทธมณฑลอีสานบ้านเต่านออำเภอเมืองมีนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานรับมอบ เครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล Portable X-ray Digital FDR Nano พร้อมระบบ AI เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยีการประมวลผลแบบ AI เทคโนโลยีหรือปัญญาประดิษฐ์สามารถส่งข้อมูลการวินิจฉัยของผู้ป่วยไปยังแพลตฟอร์มต่างๆไม่ต้องใช้เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ช่วยให้แพทย์วิเคราะห์ตรวจหาร่องรอยของโรคได้ทันที และสามารถบอกถึงความผิดปกติได้ด้วยระบบ AI ช่วยให้แพทย์อ่านผลได้อย่างแม่นยำ เครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลนับเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับโรงพยาบาลสนามแต่ยังขาดแคลนงบประมาณการพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลในครั้งนี้จึงเป็นการพระราชทานขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ให้สามารถผ่านสถานการณ์ครั้งนี้ไปได้ 32 นาทีณ วัดราชผาติการามวรวิหารเขตดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติปีที่ 98 มีนางสุมนาอภินรเศรษฐ์รองประธานกรรมการบริหารวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นประธานในพิธี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าไตรจำนวน10 ไตรและเครื่องไทยธรรมตลอดจนถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประสูติเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2551 ตลอดพระชนชีพทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการแก่ประเทศชาติทรงรับโครงการไว้ในพระอุปถัมภ์ทั้งทางด้านการศึกษาสังคมสงเคราะห์และการแพทย์ จากนั้นนางสุมนาอภินรเศรษฐ์มอบเกียรติบัตรโล่เงินทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ผ่านการอบรมโครงการทิศตะวันพร้อมกับมอบเงินสมทบทุนอาหารช้างให้ศูนย์วิจัยและอนุรักษ์ช้างมูลนิธิพลเอกชาติชายชุนหวัน สำหรับพลายขวัญเมืองและพังคำเมืองเพื่อเยียวยาครอบครัวควานช้างในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โครงการชิตตะวันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยอบรมการเขียนให้แก่บุตรหลานจากครอบครัวของควานช้างซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จำนวน 28 คน เพื่อให้มีความรู้ไปประกอบอาชีพนักเขียนเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 และเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งได้พระราชทานเครื่องออกซิเจน high flow แก่โรงพยาบาลชลบุรีจำนวน 10 เครื่อง ในวันนี้แพทย์หญิงจิรวรรณอารยพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรีพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล เข้าร่วมในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจน high flow พระราชทานณห้องประชุมอาคารเฉลิมราชสมบัติชั้น 9 โรงพยาบาลชลบุรีจังหวัดชลบุรี ที่โรงครัวสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบด้วยบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ได้ช่วยกันบรรจุอาหารเพื่อนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ 300 กล่องและโรงพยาบาลเลิศศิลป์ 200 กล่องเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี